สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ วันนี้นะคะ แพนมี ห้า ข้อที่ต้องพิจารณาก่อนย้ายมาอยู่แคนาดามาฝากทุกคนนะคะ ซึ่ง ห้า ข้อนี้ก็มาจากประสบการณ์ของแพนเองนะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทำให้หลายๆคนนะคะที่อยู่ที่ไทยเนาะก็อยากจะมาทำงานต่างประเทศกันนะคะ ประเทศแคนาดานะคะ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่คนไทยอยากจะมาอยู่มากนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้เกี่ยวกับแคนาดาบ้างนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ วันนี้แพนก็เลยจะมาฝากทุกคนนะคะ ว่า ห้า ข้อที่ต้องพิจารณาก่อนย้ายมาอยู่ประเทศแคนาดาเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ ภาษีนะคะสูงมากค่ะที่ประเทศแคนาดาเนี่ยมีการเก็บภาษีสูงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีรายได้นะคะ จากเงินเดือนของเรานะคะที่โดนหักไปเนาะ แล้วก็ ภาษีที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ภาษีท้องถิ่น ภาษีของใช้ต่างๆนะคะ ค่ะ อย่างภาษีรายได้เนี่ยนะคะ ค่ะ แพนก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาลงทุนกับพวก อ่า เหรียญคริปโตหรือว่าพวกบิตคอยน์นะคะ แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ เขาก็ได้กำไรเยอะมากค่ะทุกคน แพนไม่แน่ใจนะคะว่าเขาลงทุนไปเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ได้บอกเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเขาได้เงินนะคะ เป็นจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทค่ะทุกคนในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายภาษีนะคะ เกือบ สิบแปด ล้านบาทค่ะ ซึ่งแพนก็ไม่แน่ใจว่าเขาหัก อ่า ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รัฐบาลนะคะเขารู้ว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ แต่ตอนที่เราเสียเนี่ยคือเขาจะไม่รับรู้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ คือของปีนี้เนาะ รัฐบาลก็ได้ส่งเอกสารนะคะ มาให้เพื่อนของแพนแล้วนะคะ ว่าจะต้องจ่ายภาษีเท่ากับจำนวนปีที่แล้วเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนของแพนเขาก็บอกว่าเขายังไม่รู้เลยว่า อ่า ปีเนี้ยยังจะได้เงินเท่ากับปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูแล้วก็รอลุ้นกับเพื่อนนะคะ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ค่ะ แล้วจากเงินเดือนของพวกเรานะคะ ก็จะโดนหักนะคะ อ่า ภาษีไปด้วยเนาะ ซึ่งหักไม่เท่ากันด้วยนะคะ ยิ่งเงินเดือนของเราเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็จะโดนหักภาษีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ละรัฐเนี่ยก็คือจะเก็บภาษีไม่เท่ากันด้วยนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพของแต่ละรัฐไม่ อัน มันไม่เท่ากันเนาะ แล้วเขาก็เลยเก็บภาษีของพวกเราเนี่ยก็คือไม่เท่ากันด้วยค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คืออากาศหนาวนะคะ ประเทศแคนาดานะคะ เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่หนาวมากๆค่ะทุกคน อย่างบางปีเนี่ยมีหนาวถึงลบห้าสิบเลยนะคะ ค่ะ อย่างปีที่แล้วนะคะ ก็คือน่าจะประมาณลบสามสิบห้านะคะ ถ้าแพนจำไม่ผิดเนาะ เนี่ยถ้าอากาศหนาวๆใช่ไหมคะเวลาเราออกไปข้างนอกก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะหนาวมากค่ะทุกคน แล้วถ้าอยู่ด้านในบ้านใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปิดฮีเตอร์ตลอดเลยค่ะ และค่าไฟช่วงนั้นนะคะ ก็จะแพงนะคะ เพราะเราต้องเปิดฮีเตอร์ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอากาศหนาวช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะสำหรับคนที่ต้องไปทำงานข้างนอกค่ะ แล้วก็ไม่มีรถยนต์เนาะ ก็ต้องไปรอรถเมล์ค่ะทุกคน ซึ่งมันหนาวมากเลยค่ะ แพนเคยไปรอรถเมล์ครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงที่แฟนยังไม่มีรถยนต์เนาะ โอ้ยทุกคนต้องไปนั่งรอรถเมล์กันหนาวมากเลยค่ะ แล้วถ้าตอนที่หิมะตกมาใหม่ๆใช่ไหมคะ เราเดินบนถนนเนาะ ก็คือถนนจะนุ่มๆอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หิมะนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ คือถนนจะลื่นทันทีค่ะ ซึ่งตัวแพนเองนะคะ ก็เคยล้มมานะคะ ประมาณสามครั้งแล้วค่ะทุกคน ซึ่งสามครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะคะ กระดูกกระเดี่ยวนะคะ ขนาดแพนยังไม่ถึงกับเป็นผู้สูงวัยใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าผู้สูงวัยเนี่ยยิ่งจะต้องระมัดระวังนะคะ ทุกคน เวลาที่เดินนะคะ เพราะว่าถนนมันลื่นจริงๆค่ะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือรักษาฟรีแต่รอนานนะคะ ที่แคนาดานะคะ เวลาที่เราไปหาคุณหมอนะคะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยค่ะทุกคน ก็คือทุกอย่างจะฟรีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า การเอ็กซเรย์ หรือว่าต้องเจาะเลือด หรือว่าเข้าตรวจทั่วไปนะคะ ก็คือทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่นะคะที่เราต้องใช้ยาหรือว่าคุณหมอต้องจ่ายยาให้เราเนี่ย เราต้องจ่ายเงินเองค่ะทุกคน มันมีครั้งหนึ่งนะคะ แพนมีปัญหาเกี่ยวกับเล็บเนาะ แล้วคุณหมอก็ให้อ่าก็สั่งยาให้กับแพนนะคะ ซึ่งยามีหลอดเล็กขนาดนี้ค่ะทุกคน แล้วราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ซึ่งก็แพงมากนะคะสำหรับแพนเนาะ แล้วก็ยามีนิดเดียวเอง แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเจอคุณหมอนะคะอ่าถ้าอย่างที่ไทยนะ ถ้าสมมุติว่าเรารอนานใช่ไหมคะ ถ้าเรามีเงินเราก็ไปเอกชนค่ะทุกคน เพื่อที่จะอ่าทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ที่นี่นะคะไม่มีค่ะ คือทุกคนต้องรอเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะ ก็คือก็ต้องรอเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่า อ่าฉุกเฉินจริงๆนะคะ เขาก็อาจจะลัดคิวให้เรานะคะ เพื่อที่จะไปพบคุณหมอค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะพบคุณหมอได้นะคะ เราต้องทำการนัดหมายนะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอเป็นเดือนๆหรือสองเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอท่านนั้นเขาสะดวกหรือเปล่า หรือว่ามีเวลาว่างมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือค่าครองชีพสูงนะคะที่นี่นะคะ บ้านก็ราคาแพงมากค่ะทุกคน ไอ้ช่วงที่มันจะราคาขึ้นก็ขึ้นเลยค่ะ แล้วที่ถ้ามันราคาลงก็ลงนิดเดียวค่ะทุกคน ค่าการศึกษานะคะก็แพงนะคะ อย่างปอตรีนะแพงมากเลยค่ะ พี่ชายของแฟนแพนนะคะ เขาก็เรียนจบครูเนาะ เขาเป็นหนี้เยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าการศึกษาที่นี่นะคะ ราคาแพงค่ะ แล้วก็รัฐบาลจะให้เรียนฟรีตั้งแต่เด็กอนุบาลนะคะ จนถึง ก่อน ปอตรีหรือเปล่านะคะ แพนก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราถึงปริญญาปุ๊บเนี่ยก็ต้องจ่ายเองทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ค่าสินค้าต่างๆก็มีราคาแพงค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆที่นำเข้านะคะ ก็แพงหมดเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่ห้านะคะก็คือหาเพื่อนคนแคนาดาจริงๆเนี่ยยากมากเลยค่ะ อย่างแพนนะคะมาอยู่ที่นี่ได้เกือบสามปีแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่เพื่อนที่เป็นคนจีนนะคะ เพื่อนเกาหลีค่ะ คนอินเดียค่ะ แล้วก็มีรัสเซีย แล้วก็คนยูเครนนะคะ คือทุกคนคะ แต่ละคนก็มาจากต่างประเทศหมดเลยค่ะ ที่จะ เอ่อ เป็นคนแคนาดาจริงๆน่ะ ไม่ค่อยมีค่ะ แพนก็มีเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นคนแคนาดาจริงๆเนาะ ซึ่งเขาอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ ซึ่งการหาเพื่อนคนแคนาดานะคะ ยากมากเลยค่ะ แม้แต่เพื่อนแพนเองเขาก็ไม่มีเพื่อนคนแคนาดา คนแคนาเดียนจริงๆค่ะ มีแต่เพื่อนที่มาจากต่างประเทศเหมือนกับแพนเองนะคะ ค่ะนี้นะคะก็เป็น ห้า ข้อนะคะ ที่ต้องพิจารณาก่อนย้ายมาอยู่ประเทศแคนาดานะคะ จริงๆอาจจะไม่เป็นเหมือนที่แพนพูดก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่จริงๆนะคะ เราลองมาเที่ยวก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเดือนสักเดือนเดือนสองเดือนก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแคนาดานะคะเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าแต่ละเมืองนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากันนะคะ ค่าครองชีพต่างๆไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็เงินเดือนต่างๆก็ไม่เท่ากันด้วยค่ะทุกคน ค่ะ ก็หวังว่าคลิปของแพนในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่คนที่อยากจะย้ายมาอยู่ประเทศแคนาดานะคะ แพนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงยังแหบๆอยู่เลยค่ะ อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย